Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว คริสตจักรที่เป็นผู้ใหญ่ 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 3 เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะเมื่อยังอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน พวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง และประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือ เปาโลเขียนจดหมายถึงคริสตจักรโครินธ์เพราะทราบข่าวว่าในคริสตจักรมีการทะเลาะกัน อิจฉากัน บางคนก็อ้างว่าเป็นศิษย์เปาโล บางคนเป็นศิษย์อปอลโล ต่างก็อ้างชื่อของมนุษย์ แต่ไม่มีใครอ้างถึงพระเจ้า เปาโลจึงตำหนิคริสตจักรอย่างรุนแรง ว่าพวกเขาเป็นทารกฝ่ายวิญญาณ ที่ยังต้องกินน้ำนมอยู่ พวกเขาไม่พร้อมที่จะกินอาหารแข็ง และยังเป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังที่ประพฤติเหมือนคนในโลกนี้คริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรที่มีของประทานฝ่ายวิญญาณมากมาย เต็มไปด้วยการพูดภาษาแปลกๆ การเผยพระวจนะ และการสำแดงหมายสำคัญอัศจรรย์ แต่เปาโลถือว่าเป็นคริสตจักรทารก ช่างเป็นความน่าละอายมากสำหรับคริสตจักรโครินธ์ ในวันนี้ คริสตจักรของเราเป็นเหมือนคริสตจักรโครินธ์มากน้อยแค่ไหน เราทะเลาะกัน อิจฉาริษยากัน ขัดเคืองใจกัน ใช้วิธีการเหมือนคนในโลกนี้ต่อสู้กันหรือไม่ หากเรามีลักษณะเหล่านี้อยู่ เราก็ไม่ต่างจากคริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรทารก ไม่ใช่คริสตจักรเด็ก ไม่เป็นผู้ใหญ่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของประทานฝ่ายวิญญาณจะมากน้อยแค่ไหน ไม่เกี่ยวกับการเผยพระวจนะแม่นหรือไม่ ไม่เกี่ยวกับคนหายโรคมากน้อยแค่ไหน แต่เกี่ยวกับเรารักกันมากแค่ไหน เรายกโทษจริงหรือไม่ เราถ่อมใจหรืออวดตัว เราแสวงหาพระเจ้าหรือแสวงหามนุษย์ เราประพฤติตามพระเยซูหรือตามอย่างของโลก เราต้องหยุดการกระทำแบบทารก หากเราต้องการเป็นผู้ใหญ่ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ